ช่วงศูนย์ฟื้นฟูสุขภาพเพศชาย แม้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ จะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นบ่อยก็ตาม แต่การพูดคุยและปรึกษากับคู่ของคุณ ก็จะช่วยแก้ปัญหาด้านจิตใจ คลายความเครียดได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าพูดคุยหารือกันแล้วไม่ได้ผล เห็นทีจะต้องปรึกษาคุณหมอ เพื่อหาทางรักษากันแล้วล่ะครับ
การรักษาสมรรถภาพทางเพศเนี่ยต้องต้องพยายามหาสาเหตุ นะครับสาเหตุของเขาเป็นต้นว่า จิตใจเขาเครียดมาก ก็ไม่ใช่เรื่องเครียดอย่างเดียวจะทำให้สมรรถภาพเสื่อมต้องมีสาเหตุของของเส้นเลือดนะครับยกตัวอย่างมีเบาหวานแต่ไม่รู้ว่ามี มีไขมันสูงแต่ไม่รู้ว่ามีหลักการทั่วไปนะครับก็คือจะต้องเทสดูก่อนว่า เส้นเลือดเขาตีบมากน้อยแค่ไหนนะฮะวิธีเทสก็แบบ ถ้าถ้าเป็นมากก็ต้องใช้ยาฉีดเทสให้ แต่ถ้าว่าเป็นไม่มากปานกลางเราก็ใช้เครื่องขยายกล้ามเนื้อเทสให้สามก็เริ่มให้ยาให้ยาช่วยขยายเส้นเลือดให้ซึ่งมีหลายระดับ ซึ่งละยาขยายเส้นเลือดเนี่ยบางตัวไม่จำเป็นจะต้องเอ่อกลัวว่าคนนั้นเป็นโรคหัวใจอยู่หรือเปล่ากินยาพวกไนเตรตหรือเปล่า ยาพวกเครื่องขยายยาขยายเส้นเลือดเนี่ยจะจะใช้ได้ไม่ไม่ต้องห่วงตัวนั้น เปอร์เซ็นต์ที่จะได้ผลมันน้อยครับยังแนะนำว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการรักษาที่สำคัญเพราะคนไข้กลุ่มนี้จะไม่ค่อยออกกำลังกาย ไม่ได้แบ่งเวลาให้ตัวเองเลยการออกกำลังกาย
นอกจากวิธีรักษาทางการแพทย์แล้ว ผู้ที่อยู่ในภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศ ก็ควรหลีกเลี่ยงบุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพราะจะยิ่งเพิ่มความรุนแรงให้อาการที่เป็นอยู่หนักกว่าเดิมด้วยนะครับ เรื่องของการกินเพื่อสุขภาพจึงสำคัญมาก ไม่ใช่กินอะไรสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะครับ
นอกจากผลิตภัณฑ์ยาแล้วนะครับ ยังมีผลิตภัณฑ์พวกสมุนไพรนะครับ แล้วก็อาหารเสริมนะครับ อย่างผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะครับ อย่างที่เราทราบกันมานะครับ ก็อย่างเช่นพวกโสมนะครับ ช่วยเรื่องของพละกำลังนะครับ แล้วก็บำรุงร่างกายนะครับ หรือว่าเป็นสมุนไพรไทยอย่างโดไม่ดูล้มนะครับ ซึ่งเป็นพืชในพวกหญ้านะครับ แล้วก็มีสรรพคุณทางยาแผนโบราณ ตรงนี้ก็ช่วยเรื่องของเป็นยาบำรุงแล้วก็เพิ่มพละกำลังนะครับ แต่ข้อมูลที่เราได้เนี่ยจะเป็นข้อมูลที่เล่าสืบต่อกันมา จะขาดเรื่องของงานวิจัยนะครับ ในปัจจุบันสถาบันวิจัยฮอลฟากรีเสิร์ชสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ได้ทำการค้นคว้าวิจัยนะครับ ว่าสารสกัดเปลือกสนฝรั่งเศสต้นตำรับ และ แอล-อาร์จินีน มีประสิทธิภาพในการป้องกันและลดภาวะการหย่อนสมรรถภาพทางเพศนะครับ ช่วยให้หลอดเลือดแดงทำงานตามปกติ และช่วยให้กล้ามเนื้อเรียบทำงานได้ตามปกติด้วย
หันมาใส่ใจสุขภาพทางเพศของคุณ ด้วยการรับประทานอาหารเสริมที่มีประโยชน์ ก็จะช่วยรักษาอาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศได้อีกด้วยนะครับ